สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้กับหัวข้อแรนดอมช่วงนี้ค่ะใครได้เลื่อนนิ้วผ่านมาเจอคลิปนี้ของแม่หมอนะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวแม่หมอแล้วเชื่อมั่นในไพ่โอรากุลุสำรับนี้ด้วยนะคะ นึกถึงหน้าคนรักของคุณเอาไว้นะคะ ช่วงนี้เขาจะมีเกณฑ์ให้โชค ให้ลาภให้สิ่งดีๆกับคุณหรือเปล่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าตอนนี้นะคะว่าเขาเนี่ยคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยณตอนนี้คือเขาเป็นห่วงคุณมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณห่างกันอยู่ไม่ค่อยได้เจอกัน เขาก็เป็นห่วงคุณมากๆนะคะ อยากเจอหรืออยากคุยด้วยนะคะ มากเลย อยากมีเรื่องระบาย อยากมีเรื่องอยากถามว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเป็นยังไงบ้าง อยู่ดีกินดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับ ห่างกันไปอะค่ะ คุณก็เหมือนกับว่ายังจะต้องอยากเจออยู่ดี ยังจะต้องแบบคุยกันห่างกันเหมือนกับว่าขาดกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบเขาขาดคุณไม่ได้แล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆนะคะ และอยากคุยด้วยนะคะ แล้วเขาตอนนี้คิดที่อยากจะมีเรื่องราวดีๆให้กับคุณหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราดูต่อเลย เรื่องราวดีๆนั้นเป็นเรื่องอะไรคะ เขาอยากมีให้ค่ะ อันนี้คือตรงตัวมาก เขาอยากทำให้คุณ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าสิ่งที่คุณเคยขอไว้คืออะไร แต่เขาคนนี้จะพยายามทำให้มันดีซะมากกว่าที่คุณขออีกนะ นี่ไง คืออย่างดีอ่ะ ก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่า เอาคุณว้าว เอาคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตกกระจายเลยทีเดียวว่าเขาคนนี้ค่ะ จะทำให้คุณจริงหรอ หรือมีให้เลือกด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นบ้าน บางคนอาจจะเป็นรถ หรือข้าวของมีค่าเนาะ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือระดับหนึ่งที่เขาอยากจะทำให้ดีมากกว่าที่คุณขอไปอีก หรือเขาคิดที่อยากจะให้คุณน่ะเลือกเลยนะว่าเฮ้ยชอบอะไรอยากได้อะไรอะไรแบบนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวขอดูสรุปเรื่องราวของคุณนะว่าถ้าคุณได้แล้วแต่ถ้าเขาซื้อให้เกิดปัญหาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวพวกนี้ มีใครบางคนแอบไม่ชอบ มีใครบางคนรู้สึกว่าสิ่งที่ให้หรือสิ่งที่ได้มา มันแพงเกิน หรือมันไม่ได้ใช้ หรือมันไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะหรือคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาอ่ะ ไม่ได้ให้ด้วยความจริงใจเขาหรือคุณนะคะ จะคิดแบบนั้นที่แบบสื่อถึงความไม่รู้สึกจริงใจต่อกันมันมีอยู่นะอาจจะเป็นแบบเป็นข้าวของที่คุณน่ะ ไม่หวาวหรือไม่อยากได้ อะไรประมาณนี้หรือใช้แล้ว แล้วมันไม่ดีก็ให้ระวังนะที่ซื้อที่เขากำลังจะให้คุณนะคะมันจะออกมาแบบซื้อมาคุณได้นะแต่มันไม่ค่อยดีระวังมันจะมาเอามาพังระวังจะเอามาเสียระวังที่เอามาแล้วมันมีปัญหาทีหลังอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะถึงให้เลือกแต่คุณจะเลือกผิดอะนึกออกปะสมมุติว่าเอาโทรศัพท์ดีไหมหรือจะเอาโน้ตบุ๊กอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะคะแล้วสมมุติว่าคุณเลือกไปผิด สิ่งที่คุณเลือกนั้นน่ะมันจะไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่คุณเลือกมาคือมันจะไม่มาตรงสเปคกับคุณหรือมันจะมีปัญหาที่หลังอะไรประมาณนี้ค่ะแต่โดยรวมเขาจะซื้อให้นะคะเร็วๆนี้แหละประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะโอเคขอให้คุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมคลิปนี้ของแม่หมอก็เปิดรับพลังงานดีๆและอะไรที่ไม่ดีก็เอาทิ้งไว้ค่ะคุณรู้ว่าจะต้องมีสิ่งที่ไม่ดีนะคะบดบังอยู่หรือถ้าเกิดว่ามันได้มาแล้วมันจะมีปัญหาค่ะก็ให้ระวังแล้วก็คิดไตร่ตรองเลือกให้ดีๆประมาณนี้จ้ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมทุกคนนะคะฝากกดถูกใจกดติดตามเพจแม่ลูกผูกดวงด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ